พรรคภูมิใจไทย สุภจีสุธรรมพันธ์ครับสวัสดีครับ ด้านหน้าก็จะเห็น คุณสุภมาอิสระภักดี คุณวราวุฒิศิลปอาชา แล้วก็มีผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยมาให้กำลังใจ พร้อมสุดท้าย ชู มืออาชีพทีมเศรษฐกิจถูกไหมฮะ ถูกนะครับ ทีมเศรษฐกิจมืออาชีพภูมิใจไทย อ้าว วันนี้ หัวข้อแรกที่จะถามเลยมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบในการที่จะตอบ มีเหตุจำเป็นต้องจับสลาก อ้าวเชิญมา ให้ทุกท่านเดินออกไปหยิบลูกบอลกันเอง
วันนี้ออกอะไร
เพื่อจะจัดลำดับ
วันนี้ออกอะไร
ถือไว้ถือไว้ เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย พรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ และพรรค เพื่อไทยอาเชิญ หัวข้อแรก ที่ต้องจับสลากครับเพราะว่าผมจะถาม ตามลำดับนี่แหละ กติกาง่ายๆนะครับ เนื่องจากเป็นโค้งสุดท้ายความได้เปรียบเสียเปรียบมันจะเกิดขึ้น วาระของรัฐบาล พรรคประชาชน วาระของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย วาระของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ วาระของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย พูดง่ายๆคือวาระที่สำคัญที่สุดของรัฐบาล ของแต่ละพรรค เมื่อแต่ละท่านออกมาพูดคนละสองนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที เสร็จแล้ว อีกสามพรรคสามารถที่จะแลกเปลี่ยน โดยพูดกับผม เข้าใจนะ ไม่ต้องไปเถียงกันเองนะ เพราะมันโค้งสุดท้ายแล้ว พร้อมไหมครับ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิวาระพรรคประชาชนเชิญครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าถามว่าวาระของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร ผมขอสรุปออกมาเป็นคำสั้นๆสามพยางค์ครับ คือคำว่ากาเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้คือการเปลี่ยนการเมืองในอดีต เป็นการเมืองเพื่ออนาคตของลูกหลาน เปลี่ยนการเมืองที่เคยถูกผูกขาดอยู่กับกลุ่มคนไม่กี่คนในประเทศนี้ เป็นการเมืองของประชาชน ทุกท่านครับ ผมเองเป็นหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีในประเทศนะครับ วันนี้มีโอกาสที่ครอบครัวผมได้มาฟังนะครับ ให้กำลังใจผมติดขอบเวที ถ้าทุกท่านติดตามนะครับ คลิปที่เราเพิ่งเปิดไปในเพจของพรรคประชาชนจะเห็นว่าครอบครัวของคนไทยหลาย ๆ คนในต่างจังหวัดยังมีโอกาสที่ดีไม่เท่ากับผมนะครับ เรามีปัญหาครอบครัวแหว่งกลางอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของทั้งประเทศ คือคุณพ่อคุณแม่ประชาชนคนที่อยู่ในวัยแรงงานต้องเดินทางไปทำงานห่างไกลนะครับ ไม่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในชลบุรีก็คืออยู่ในจังหวัดที่เจริญกว่า ส่วนลูกหลานต้องอาศัยอยู่กับพ่อเฒ่าแม่แก่นะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมในไทยในปัจจุบัน สิ่งที่พรรคประชาชนต้องการเข้าไปเปลี่ยนครับ เราเชื่อว่าการเปลี่ยนจากการเมืองที่ถูกผูกขาดเป็นการเมืองของประชาชนจะทำให้เรามีอำนาจที่เข้าไปจัดการเรื่องเศรษฐกิจที่ผูกขาด อำนาจโครงสร้างอำนาจรัฐที่เคยถูกผูกขาดไว้อยู่กับคนไม่กี่คน และก็ช่วยกระจายโอกาสความเจริญไปยังประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศได้นะครับ ดังนั้นสำหรับสามวันสุดท้ายก่อนวันที่ถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์เข้าคูหานี้ ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเรามีความพร้อมมากที่สุด ทั้งจุดยืนทางการเมือง ทีมบริหารมืออาชีพ ผู้สมัครรวมถึงนโยบายที่มีความชัดเจนครับ อยากให้ทุกคนตัดสินใจกาเพื่อเปลี่ยนนะครับ มองย้อนไปในอดีตนะครับ การเมือง สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ดูบรรดาทุกตัวเลือกที่ผ่านมาครับ ท่านมองเห็นว่าตัวเลือกต่างๆเหล่านั้น สามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่า สถาปนาการเมืองของประชาชนขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า ถ้าท่านมองไม่เห็นทางออก ขอโอกาสให้พรรคประชาชนครับ เราสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วย